ก็สวัสดีครับน้องใบบัวฟาร์มผม <laughs> วันนี้นะครับผมมา ทำคลิปนะครับผมก็ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วนะครับผมเพราะว่า หลังๆมาเนี่ยผมลงคลิปไปแล้วติดแดงนะ ติดแดงก็คือไม่ผ่านนะครับผมก็ เลยรู้สึก เบื่อเบื่อนะครับผมทำคลิปอะไรก็ ลงไม่ได้นะครับก็ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะทำคลิปส่วนของ ต่างๆลงไปด้วยนะครับเพื่อ เพื่ออ่า ป้องกันนะครับผม อ่าแล้วก็รักษาช่องไว้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยว พวกท่านพวกพี่ๆเนี่ยจะได้ช่องทางการติดต่อนะครับผมก็ แล้วก็ทำไมผมถึงหายไปด้วยก็คือหนึ่งผมทำเรื่องสมุนไพรสมุนไพรไก่ชนนะครับผมก็พวกนี้ก็จะเป็นบอระเพ็ด แช่น้ำผึ้งนะครับผม นี่นะ <coughs> แล้วก็ อ่าพวกนี้ก็จะเป็น สมุนไพรไก่ชนนะครับผมสมุนไพรกำลัง นะครับผมทำสามแบบนะครับผมก็คือเป็น อ่าในส่วนของไปปั้นเองนะครับผมแล้วก็อัดแคปซูลนะครับผมแล้วก็ อ่า ในส่วนของทำเป็นเม็ดแบบนี้นะครับผม ก็ ตรงเนี้ย ถ้าเกิดแดดไม่มีเนี่ยผมก็จะทำการเข้าเครื่องอบนะเดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องอบผม ก็ช่วงนี้หน้าฝนนะครับผม ก็ คิดถึงเรื่องเชื้อรานะครับผมเรื่องเชื้อรานี่น่ากลัวนะครับผม ถ้าเป็นชิ้นหรือสองชิ้นเนี่ยให้ทิ้งทั้งล็อตเลยนะครับเพราะว่า อ่าเชื้อราเนี่ยมันได้เดิน เข้าไปในสู่ระบบของ อ่า ในส่วนของอาหารหรือสมุนไพรที่เราเริ่มต้นทำนี่คือเครื่องอบผมนะครับก็ อ่าป้องกัน ป้องกันการเกิดเชื้อรานะครับ ก็ อ่าอันนี้เพิ่งออกมาจากเตาอบเมื่อวานฝนตกนะครับเพิ่งออกมาจากเตาอบแล้วก็ <coughs> นี่เลยนะครับผม นี่นะ อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของ อ่า แบบ อ่าแคปซูลนะครับผมแบบแคปซูลเนี่ย นะครับผมสมุนไพรแบบแคปซูลเนี่ยเหมาะกับการเลี้ยงไก่พวกไก่ถ่ายไก่อายุ เยอะๆนะนะครับผมเพราะว่า น้ำหนักพวกนี้เขาจะ เขาจะค่อนข้างจะโตนะครับผมจะจะโตจะหนักกว่าไก่ปกตินะครับก็เหมาะในส่วนของแคปซูลนะครับผมทำไมถึงต้องเป็นแคปซูล เพราะว่า ในส่วนของ <coughs> ในส่วนของไอ้เขาเรียกว่าอะไร ยาปั้นเนี่ยยาปั้นทั่วๆไปเนี่ยส่วนผสมของน้ำตาลมันจะเยอะนะครับ ส่วนผสมของน้ำตาลมันจะเยอะนะ ก็ <coughs> ทำให้ อ่าไก่ถ่ายเนี่ยเวลารับน้ำตาลเข้าไปเยอะๆเนี่ยมันก็จะเป็น อ่า ไปตกค้างนะครับผมเนี่ยผมก็จะทำในส่วนของแคปซูลสำหรับ อ่าเลี้ยงไก่ถ่ายนะครับ นี่ยี่ห้อนี้ นี่นะครับผม ก็ จะมีพวกยาปั้นนะครับยาปั้นเนี่ย ยาปั้นเนี่ยมันจะเป็นส่วนผสมของน้ำตาลซะเป็นส่วนใหญ่น้ำตาลน้ำผึ้งนะครับผม แล้วก็พวกอะไรล่ะ ที่ทำให้เกิดสีดำๆก็จะเป็นไอ้พวกอะไรนะ กากน้ำตาลนะครับ อ่านี่ก็เป็นบอระเพ็ด ดองน้ำผึ้งของผมบอระเพ็ดแช่น้ำผึ้งนะครับ ก็ นี่เลย ก็เก็บ เก็บข้อมูล ก่อนจะนำ นำไปอ่า ทำการ เขาเรียกว่า นั่นแหละ ทำการส่งต่อ คนอื่นๆนะครับผมเก็บข้อมูลก็คือนี่อันนี้ดองก่อน ดองก่อนแล้วทำการแพ็คนะครับ อันนี้เริ่มแพ็ควันที่สิบสามนะ ดองก่อนแล้วทำการแพ็คนะครับผมดูว่าเกิดแก๊สไหมนะครับผมใครที่ดองน้ำผึ้งแล้วปิดฝา ดีๆจะทราบว่ามันจะเกิดแก๊สนะครับผมอันนี้ดองแล้ว ปิดเลยนะครับดองแล้วผนึกเลยเริ่มต้นตั้งแต่วันที่สิบสามเนี่ยดูฝามันจะเกิด อาการป่องๆหน่อยนึงน่าจะเกิดแก๊สอันเนี้ย อ่า ไม่เกิดแก๊สแล้วนะครับผมอันนี้ก็ ดองแล้วผนึกเลยเหมือนกันนะครับผมวันเดียวกันนะครับผมก็ จะติดตามผลแบบนี้นะครับนี่เลย อันนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นดองไว้ก่อนนะครับผมดองไว้ก่อนนะครับดองไว้ก่อนเลย แล้วทำการปิดปิดทีหลังเริ่มดองวันที่สิบสามเหมือนกันเดี๋ยวค่อยผนึกทีหลัง นะครับผม ก็น้ำผึ้งก็จะใช้น้ำผึ้งอ่าที่เป็นน้ำผึ้งเลี้ยงนะครับผมน้ำผึ้งแท้ทุกขวดนะ นี่นะครับผมก็ อ่ายังไงฝากติดตามน้องใบบัวฟาร์มกันด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมจะมีพวก ขนม ขนมระหว่างทำการแข่งขันด้วยนะครับผม อ่าขนมทำการแข่งขันนะ ก็จะเป็นพวก อ่านี้นะครับผมแล้วก็ นี่ด้วยนะครับผม อ่า ถ้าคลิปนี้ลงไปแล้วโดน โดนแดงนะครับก็ ไม่ต้องตกใจนะครับผมหายหมดทุกช่องทางแน่นอน <laughs> นี่ด้วยนะครับผมอันนี้เป็น อ่าในส่วนของสมุนไพรคอดอกนะครับผม กำลังเทสใช้อยู่นะครับผม เป็นตัวยาที่นำเข้านะครับนะ ก็ตามนี้เลยนะครับผมแต่ว่าอันเนี้ยคือ ทำไมถึงตั้งไว้แบบนี้ทำไมถึงจด อะไรต่างๆนานาเพราะว่า อ่า เอาไว้ศึกษานะครับศึกษาผมเปิดดมทุกวันน่ะ ถ้าไม่ใส่สารกันบูดเนี่ย มันจะอยู่ได้ประมาณกี่วัน อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ทำการศึกษาอยู่นะครับเพราะว่าไม่ต้องการให้ไก่ของเราเนี่ย รับ สารพิษที่มันเยอะเกินไปนะครับผมก็ พวกนี้นะครับผมก็จะไม่มีสารกันบูดนะครับก็ ประมาณเดือนหนึ่งละนะครับผมก็ไม่บูดไม่น่าจะมีปัญหาอะไรละนะครับผม ก็เปิดดมทุกวันเลยนะครับโอเคก็ยังไงฝากติดตามน้องใบบัวฟาร์มด้วยครับสวัสดีครับ